สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาดู Skibidi Toilet Multiverse ของ NoSkillClutch กัน และของ Dom Studio ด้วย มาเปิดมาเลยตอนที่สิบเอ่อสิบสามใช่ไหมไม่รู้ เอาแหละ นี่ จัดการไปแล้ว ที วี Man เออไม่ใช่ ที วี Skibidi Toilet ที วี เอ่อ Skibidi ที วี Toilet นั่นแหละ ตัวอะไรอะเพื่อน เฮ้ย G-Man ร่างคน ไม่ใช่ G-Man Skibidi Man นั่นอะไรอะ What G-Man Skibidi Toilet จากจักรวาลหลัก มาอยู่ในจักรวาลนี้ นี่มันอะไรกันเนี่ย ว้าว จักรวาลนี้มันเริ่มงงไปทับ ทุกทีแล้ว เอาแหละ เหมือนด็อกเตอร์แพ็กก็อตเลยอะงั้นมาดูของน้องโอกันต่อเลยนะ อะไรอะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โดนอะไรอ่ะ อ๋อ ระเบิดนาฬิกา คุณคุณเหมือนความสามารถของ YouTube Man ในช่องผมยังไงไม่รู้อ่ะ นี่แน่กดชักโครกไปเลย เฮ้ย บัตซอสโอ้โห หันหัวเลย ไงต่อดีเพื่อน เอ้ย คิดอะไรออกกับเพื่อน เอ้า มาเจาะดินหนีเนี่ยนะ นายคิดอะไรอยู่นะเพื่อน เฮ้ย Mutant Skibidi Toilet อะไรตัวอะไรวะนั่นอะ ที วี Man กำลังมา อะไรอะ นี่ไงไลท์คอกแมนจากที่ซ่อมเมื่อตาที่วัน ตอนที่แล้ว มีเวลาจำกัดนะ เนี่ยเห็นนาฬิกานี่ไม่ไม่ใช่ตาฟอร์ดไอ้ เฮ้ย แล้ว เข้าฐานไปเลยหนีเร็ว หนีเร็ว หนีหนี เฮ้ย เอาระเบิดมาทำไมอ่ะ อ๋อ เอามาใส่ปากบัสซอมิวบัสซอ Skibidi Toilet นี่ตบหน้าไป <laughs> ตูมระเบิด โอ้ชนนิ้วกลางแถมไปด้วย อันนี้เหมือนฐานทัพของ Skibidi Toilet จะไม่รู้ เดี๋ยวนะ มันมีสามนาทีแล้วเนี่ย เฮ้ย นี่เนี่ยไปเลย ปึ๊บเออ จริง ปิ้วปิ้วปิ้วเฮ้ย ไททันดิวแมนมาช่วยหน่อยฮึบ นี่ลากไปใต้ดินเอาปรสิตออก ค่อยๆหน่อยนะ เดี๋ยวหัวอีกเหมือนตาที่แล้ว เออ โอ้โห ยังจะหนีไปได้อีก เฮ้ย ตะขอเกี่ยว ไปหลบที่ฐานเร็ว โอ้อะไรวะนั่นน่ะ ไท Speaker Woman น้ำมัน Titan Clockman ที่ได้รับบาดเจ็บจากตอนนั้นนี่หว่า แล้วตัวอะไรวะนั่นน่ะ โคตรน่าเกลียดเลย What โอ้แผกเผา คือ Speaker Woman อย่าไป อย่า มันใส่หมวกอยู่แต่จะไปแทงมันอีกโอ้โห โอ้คิริโตะเหรอ ดูทรงน่าจะคิริโตะ อ่า แล้วก็ Speaker แล้วก็ Camera Woman นี่ไง มันอย่างเท่เลย โอ้โห จริงๆมันต้องเป็น เอ่อ อี้ตบมือไปด้วย หยิบอะไรอยู่นะ โอ ที วี Man teleport ไปแล้ว มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ตอนแรกหรือเปล่า เอ๊ะเดี๋ยวนะ แมง แมงมุมนาฬิกาคืออะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจ มันเป็น อาวุธใหม่เหรอ อ้าว ระเบิดแล้ว เฮ้ย ไอแม่เหล็ก